สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเผือกครับ มาจากจรัญสิบแปดนะครับ
ผมหนุ่มครับมาเดินทางมาจากสนามบินน้ำครับ
ผมอามีดครับ มาจากรามคำแหงครับ
ผมไพฑูรย์ครับ เดินทางมาจากคลองเตยครับ
ไม่ต้องบอกมาประจำแล้วมาทำไมนกหวีดมาตัวเปล่าไม่ได้ไง
อ้าว ต้องเอามาด้วยสัญลักษณ์ครับ
อ่ามาด้วย
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์นะครับ
ได้ละ
รักประเทศไทย
เอ่อครับผมคือผมก่อนที่จะมาเรียนที่นี่เนี่ยก็ได้ไปจบหลักสูตรไปเรียนหลักสูตรไอ้ขับรถเบื้องต้นที่กรมการขนส่งทางบกที่จตุจักรกันนะครับผมเป็นหลักหลักสูตรสำหรับบุคคลภายนอก คือแบ่งเป็นภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีก็เรียนหนึ่งวันส่วนภาคปฏิบัติเนี่ยเรียนเก้า เก้าชั่วโมงแต่ว่าที่เลือกมาเรียนที่นี่เนี่ยเพราะว่าที่ขนส่งเนี่ยเราจะยังไม่ขาดขาดการออกสนามจริงการ ออกไป ขับรถบนท้องถนนจริงๆอะนะครับ ซึ่งมันจะ ซึ่งคน คนที่จบที่ขนส่งเนี่ยเราเราจะขับตามบล็อก ตามแปลนที่เขาวางไว้คือจะสอบใบขับขี่ผ่านเป็นเอ่อที่ครูเขาก็สอนสอนดีมีคุณภาพแต่ว่าสิ่งที่มามา อยากได้จากอาจารย์เต่าเนี่ยก็คืออยากจะให้อาจารย์เนี่ยพาออกถนนจริง ซึ่งพอมาเจอเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ผิดหวังเลยเมื่อสักครู่ก็ได้ไปออกถนนจริงมา ไปรู้จักการใช้เบรก เบรก เอ บี เอส อาจารย์ก็ให้ขับหนึ่งร้อยความเร็วที่หนึ่งร้อยแล้วลองเหยียบเบรกดูดิว่าจะใช้ระยะเบรกเท่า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 ไหร่ซึ่งมันมันเป็นสิ่งสำคัญที่เรา สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
โอเคนะครับหนุ่มนะครับ จบจากขนส่งนะครับกรมการขนส่งทางบกที่หมอชิดถูกไหมครับ
ครับ
แจ้งค่าใช้จ่ายและรายละเอียดให้เขาฟังหน่อย
อ๋อคือที่ที่ขนขนขนส่งนี่หลักสูตรบุคคลภายนอกนี่ค่าค่าค่าเรียนก็เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบแล้วก็ค่าเช่ารถคือคนที่ไม่มีรถของตัวเองไปนะครับก็มีรถให้เช่าสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดบวกเก้าร้อยห้าสิบเป็น
สามพันกว่าครับ
สามพันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
เขาเรียนให้ขับแต่อยู่ในบล็อก นะครับไม่ใช่ว่าเขาสอนไม่ดีเขาสอนดีนะครับแต่เขาไม่มีบุคลากรไม่มีครูนะครับที่จะพาเราไปท่องยุทธจักร
ไปออกออกถนนจริง
นะครับพูดง่ายว่าซ้อมอยู่ในเวทีซ้อมเนี่ยไม่ได้ขึ้นชก
ครับ
แล้ว ก็ในเมื่อเขาสอนดีขนาดนั้นแล้วทำไมต้องมาเรียนครูเต่าอีก
ก็คืออยากอยากจะ เจอเหตุการณ์บนถนนจริงอยากจะออกถนนจริงดูว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างบนถนนจริงที่ต่างจากในสนามซ้อมในสนามที่เราขับอยู่ประจำครับ
นั่นคือสิ่งที่เราดันด้นต้องมาเรียนครูเต่าใช่ไหม
ครับ
ถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่ครั้งแรก เล่าไปดิ
คือสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังหาที่เรียนอยู่นะครับผม ก็อยากจะแนะแนะแนะนำว่าให้ลองมาโทรมาคุยกับครูเต่าหรือว่าลองมาดูการเรียนการสอนของครูเต่าก่อนก็ได้ว่าตรงกับที่เราต้องการไหมแต่แต่ผมคิดว่า ถ้าเกิดลองมาศึกษาที่นี่แล้วน่าจะไม่ผิดหวังครับ ก็ฝากฝากฝากไว้ครับผม
นะครับ
ครับ
อ่ะนะครับก็สรุปนะครับก็คือว่าไปเรียนที่ขนส่งมาแล้วนะครับก็ยังดันด้นมาหาครูเต่าเขาสอนถามว่าสอนดีไหมก็สอนดีตามหลักวิชาการแต่ว่าภาคปฏิบัติเขาให้ได้อยู่ในเวทีก็ไม่ให้ขึ้นขึ้นชกจริงสักทีนะครับเรียกว่ามวยไม่ได้ขึ้นต่อยไม่ได้ชิงแชมป์
ครับ
นะครับขาดเหลือก็เลยต้องมาพึ่งพาครูเต่า
ครับ
ประทับใจ จุดใดถึงได้มาเรื่องมาเรียนครูเต่าเอาพูดตรง
ก็เจอจากใน YouTube นะครับผมเห็นการสอน เห็นการสอนใน YouTube แล้วก็ประทับใจก็เลยตัดสินใจมาเรียนครับ
นะครับ คิดว่าจบออกไป
ขับได้แน่นอน
เรียนครูเต่ากี่ชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเองครับ
ห้าชั่วโมงขับไปได้นอนนะครับครูเต่าก็เติมเต็มให้แล้วอ่ะนะครับเอาผู้ใหญ่พี่ใหญ่
ครับ
ครับครับผมเผือกครับ ผมตอนนี้ชั่วโมงสุดท้ายจบคอร์สแล้วครับ ความมั่นใจก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
เกี่ยวกับว่าตอนนี้ก็ออกรถเนี่ยสามารถขับได้แล้ว แต่ก็ยังมาศึกษาอีกนิดหน่อย คือว่าทางแยกทางร่วมเราคือว่าเราการตัดสินใจเราครูต่อยครูครูเต่าโทษครับครูเต่าสอนได้ดีครับ คือว่าให้เราดูทางแยกทางร่วม เวลาจะออกซ้ายออกขวาการใช้สัญญาณไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ต้องการใช้ในถนนมากที่สุดเลยครับ การมาการมีมารยาทในการขับขี่ก็ต้องใช้ สรุปแล้วว่าการมาเรียนครูเต่าเนี่ยผมว่า ไม่ไม่ขาดทุนครับ
ผมไม่ได้จ้างให้พี่โฆษณายอผมนะ นะครับอย่า
ผมพูดได้ใจจริงครับไม่ขาดทุนครับ
อย่าไปเชื่อพี่น้องครับถ้าอยากรู้ก็มาหาผมได้เลยครับสนามพีรัตน์สอนขับ
มีแต่กำไรครับมีแต่กำไร
อยู่พุทธมณฑลสายสองนะ นะอย่าไปเชื่อมากนะครับ เอา ไอ้หนุ่มแดนไกลมาจากไหน
รามคำแหงครับ
รามคำแหงซอยที่
แปดสิบเอ็ด
แล้วหน้าบ้านเองก็มีโรงเรียนสอนขับแล้วมาทำไมหาครูเต่าทำไม
ผมก็ตาม YouTube มาเหมือนกันนะครับ
มันตาม YouTube อีกแล้วครับเอาว่าไปเร็วให้เวลาสามสิบวินาที
เห็นจาก YouTube นะครับ เห็น นักเรียนที่ครูเต่าสอน เห็นความมั่นใจของพวกเขา ก็เลยอยากจะลองมาทดสอบดูเหมือนกัน
เรียนเสร็จผิดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่แน่นอนครับ
ผิดหวังกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมให้ตัวเอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ให้ตัวเอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าขับเป็นไม่เป็นอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดถูกไหม
ครับ ใช่ครับอยู่ที่ความ
ครูเต่ามีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะครับการตัดสินใจนะครับครูเต่าเป็นคนชี้ guideline แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อ่านะครับน้อง อมิตนะครับรามคำแหง
ครับ แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดหน้าบ้านก็มีโรงเรียนสอนขับรถยังไม่เรียนนะครับดันด้นนั่งรถตู้มาเรียนครูเต่าที่สายใต้ใหม่พุทธมณฑลสายสองอ้าว
มีครับ
เพลงแต่บ้านมี
พอแล้วผมพอแล้ว
พอแล้วนะครับ
พอแล้ว
มือปืนรับจ้างนะครับนี่แหละกาด
หลายแล้ว
กาดอะไรเนี่ย
ผมหลายคลิปแล้วผมอ่ะ
<laughs> ครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับแง่คิดเล็กๆน้อยๆนะครับเอาเก็บฉากครับขอบคุณครับทั้งแถบ
ครับผมครับ
นักเรียนสามท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
แปด ธันวาคมนะครับ พรุ่งนี้ก็จะระดมพลไปกู้ชาติวันที่เก้า